<laughs> ตื่นนอนแล้วทำไงต่อ ตื่นแล้วทำไงต่อชองพี่น้อง ดูกินไม่ได้ กินบ่อยแล้วท้องเสียเลยหนูอ่ะ เป็นเวลาต่อไปนี้น้องเล็ก รู้ไหม ต้องทานข้าวเป็นเวลาเข้าใจไหมเหมือนลูกๆอ่ะเขาทานข้าวเป็นเวลา หนูอ่ะหิวตอนไหนก็กินตอนนั้น ท้องก็เสียเลย แล้วพี่ใหญ่แหละลูกพี่ใหญ่ก็ตื่นเหมือนกันเดี๋ยว พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ หน้าพี่ใหญ่ ขี้ตาก็ไม่ให้เอาออก ดูสองพี่น้องนี่ไปก่อนนะคะทุกคน แม่จะถ่ายคลิปหนูเนี่ย พี่ใหญ่ พี่ใหญ่อึนมากค่ะทุกคน ดู ไปนอนสิลูก นอนแล้ว ขึ้นไปนอนเหมือนเดิมปะ ลงมาทำไมเนี่ย ขึ้นไปนอนเหมือนเดิมไปเลยใหญ่ปะขึ้นไปนอนแล้ว เปิดแฟลช สายเกากับสายอึน <laughs> คนหนึ่งก็อึนคนหนึ่งก็เกา เล็กขันหน้ามา เล็กขันหน้ามาให้ท่านผู้ชมดูหน่อยเร็ว เล็ก <coughs> เล็กลูก ลูกขันหน้าสวยๆมาให้ดูหน่อย น้องเล็กขันหน้าสวยๆมาให้ดูหน่อยไหนไหนเร็วๆเร็วๆขอดูหน้าสวยๆหน่อย พี่ใหญ่ขึ้นไปนอนเหมือนเดิมปะลูกปะ ไปครับ ที่ลงมาทำไมเนี่ย แม่แค่ตั้งกล้องเฉยๆเนี่ย ทุกคนดูพี่ใหญ่ ดูพี่ใหญ่ดูพี่ใหญ่ ดูพี่ใหญ่ค่ะพี่ใหญ่น่ารัก คิดตามให้เอาออกพี่ใหญ่ดู ชาวเล็ก เอ๊ะเอาดูดูสาวเล็กก่อน ดู ดูสาวเล็กสาวเล็ก เล็ก เล็ก ดู ไหนทำแบบไหน อ่ะทำน่ารักให้แบบไหน แบบไหนน่ารักน่ารัก ดู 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 ดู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  น่ารัก